การกลับมาของสาลิกาดงผงาดคว้าแชมป์คาราบาวคัพ สองพันยี่สิบห้า ปิดตำนาน เจ็ดสิบ ปีแห่งการรอคอย แดนเบิร์นโขกเปิดหัว อิซัตซัดประตูชัยสุดเฉียบพาทีมโค่นลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ในเกมสุดมันที่เวมบลีย์จากทีมที่ถูกมองข้ามสู่แชมป์แรกในยุคใหม่ อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของทัพสาลิกาดงไปชมพร้อมกัน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นสโมสรฟุตบอลเก่าแก่ของเกาะอังกฤษก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง โดยช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ทีมประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศถึง สาม สมัย และชนะเลิศ เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นิวคาสเซิลสามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ถึง สาม ครั้งในระยะเวลาเพียง ห้า ปี โดยเอาชนะแบล็กพูล สองศูนย์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด และชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง และชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ทีมยังคงเดินหน้าเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นิวคาสเซิลสามารถคว้าแชมป์ถ้วยอินเตอร์ซิตี้แฟร์คัพซึ่งเป็นการแข่งขันระดับยุโรป แต่หลังจากกาลเวลาได้ผ่านไปทีมประสบกับปัญหาฟอร์มเล่นที่ไม่สม่ำเสมอและประสบความสำเร็จในระดับที่น้อยลง โดยเฉพาะการที่เจ้าของสโมสรเดิมไมค์แอชลีย์ไม่ยอมลงทุนในทีมอย่างเต็มที่ แม้ว่าทีมจะมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่แต่ขาดการสนับสนุนด้านการเงินทำให้ไม่สามารถเสริมทัพหรือพัฒนาทีมได้อย่างที่ควรจะเป็นทีมมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชและกลยุทธ์หลายครั้งในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาทำให้ฟอร์มการเล่นไม่คงที่ทั้งในลีกและการแข่งขันระดับประเทศ สัญญาณการกลับมามีชัยชนะที่ไม่ชัดเจนและการพลาดท่าหลายครั้งในเกมสำคัญทำให้แฟนบอลเริ่มหมดหวัง การต่อสู้เพื่อหนีตกชั้นใน PremierLeague ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หนักหน่วงสำหรับนิวคาสเซิลหลายฤดูกาลพวกเขาต้องลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายเพื่อให้รอดจากการหนีตกชั้นซึ่งทำให้แฟนบอลรู้สึกท้อแท้และขาดความหวังในการกลับมาสู่จุดสูงสุด การเปลี่ยนผ่านยุคซ้ำแล้วซ้ำเล่าของสาลิกาดงจนในที่สุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลุ่มทุนจากซาอุเข้ามาซื้อสโมสรนิวคาสเซิลก็เริ่มได้รับการลงทุนที่จำเป็น ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถเสริมทัพนักเตะที่มีคุณภาพเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ด้วยมูลค่า สามร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสโมสรไปอย่างสิ้นเชิงทั้งในแง่การเงินและโครงสร้างการบริหาร การปรับตัวและการเข้ามาทำงานภายใต้การคุมทีมของ EddieHowe กุนซือชาวอังกฤษนำทีมมาสู่การปรับปรุงทั้งแท็กติกฟอร์มการเล่นโดยมุ่งมั่นสร้างทีมที่มีการเล่นที่แข็งแกร่งและมีความสมดุลทั้งในแง่ของเกมรุกและเกมรับการปรับใช้แนวทางการเล่นที่มั่นคงทำให้ทีมเริ่มแข็งแกร่ง EddieHowe สร้างทีมโดยใช้ระบบ สี่ สาม สาม เน้นเกมรับที่เหนียวแน่นและการโต้กลับเร็วซึ่งเป็นกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้พวกเขาเอาชนะทีมใหญ่ได้ฮาวเน้นการพัฒนาผู้เล่นให้มีความฟิตและมีวินัยสูงส่งผลให้ทีมมีความพร้อมตลอดฤดูกาลแล้วการเสริมทัพผู้เล่นระดับคุณภาพสโมสรลงทุนซื้อนักเตะระดับท็อปอย่าง อเล็กซานเดอร์ อิซัก PremierLeague ฤดูกาลที่ สองพัน ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นัดที่ ยี่สิบเก้า ซัดไปแล้ว สิบเก้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ ครองดาวซัลโวอันดับที่ สาม ของ PremierLeague โดยเป็นรองโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเออร์ลิงฮาแลนด์ อิซักเป็นศูนย์หน้าที่มีความเร็วและเทคนิคที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถเล่นลูกกลางอากาศและจบสกอร์ได้อย่างคมกริบ มีการเคลื่อนไหวที่ดีและสามารถสร้างพื้นที่ให้ตัวเองในการทำประตู และเขายังมีความสามารถในการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม การเคลื่อนไหวที่รอบคอบของเขาช่วยให้ทีมสามารถโจมตีคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรูโน่ กิมาไรส์กองกลางที่ควบคุมจังหวะเกมและตัดบอลได้ดี เขาเป็นกองกลางที่แข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับ เขามีทักษะในการควบคุมเกมที่ยอดเยี่ยมและสามารถสร้างโอกาสให้กับทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังมีความสามารถในการตัดบอลและส่งบอลที่แม่นยำ ทำให้เขาเป็นตัวเชื่อมสำคัญระหว่างแนวรับและแนวรุกของทีม เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีสัญชาตญาณในการเข้าทำประตูจากมิดฟิลด์ซึ่งสำคัญมากในการช่วยสร้างความสมดุลให้กับทีม คีแรน ทริปเปียร์แบ็คขวาประสบการณ์สูง คุมเกมรับเติมเกมบุกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นกองหลังที่มีความแข็งแกร่งทั้งในด้านการป้องกันและการโหม่ง เขามีทักษะในการอ่านเกมที่ดี สามารถจัดการกับคู่แข่งในสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ มีการตัดสินใจที่รวดเร็วและเล่นได้อย่างมั่นคง ทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้นำแนวรับของทีม ความแข็งแกร่งในอากาศและการสกัดบอลทำให้เขามีบทบาทสำคัญในการรักษาความแน่นหนาของแนวรับ ทั้ง สาม ต่างมีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของนิวคาสเซิล พวกเขาเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จ ด้วยการเป็นผู้นำทั้งเกมรุกและเกมรับ หัวใจหลักสำคัญตลอด เจ็ดสิบ ปีที่พวกเขาไม่มีแชมป์ใหญ่ๆ แฟนบอลของนิวคาสเซิลยังคงเชื่อมั่นและสนับสนุนทีมมาโดยตลอด การรอคอยอันยาวนานทำให้ชัยชนะครั้งนี้มีความหมายอย่างยิ่งต่อพวกเขา แฟนบอลทำให้ทีมมีกำลังใจในช่วงที่ยากลำบาก หลังจากห่างหายจากการคว้าแชมป์มาเป็นเวลานาน ล่าสุดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้สำเร็จ โดยเอาชนะลิเวอร์พูล สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ ทั้ง สอง ประตูนั้นก็มาจากแดนเบิร์นและอีซัก ทั้งนี้ทีมงานสตาฟของ EddieHowe ศึกษาและวิเคราะห์จุดอ่อนของลิเวอร์พูลจนสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่แนวรับได้ มีการจัดการความฟิตของนักเตะได้ดีทำให้ทีมพร้อมเต็มที่ในเกมสำคัญ นี่ถือเป็นถ้วยแชมป์ใบแรกของสโมสรในรอบ ห้าสิบหก ปี และเป็นแชมป์ลีกคัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ซึ่งเป็นถ้วยแชมป์ระดับเมเจอร์ในประเทศครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปี นับตั้งแต่การคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า การสนับสนุนจากกองทัพสาลิกาดงที่เต็มสนาม พวกเขาชูผ้าพันคอและร้องเพลงอย่างคึกคัก เป็นแรงกระตุ้นให้ผู้เล่นมีพลังใจ การไม่ได้แชมป์มาหลายทศวรรษกระตุ้นให้นักเตะและสตาฟโค้ชทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง การคว้าแชมป์คาราบาวคัพปี สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นบทสรุปเรื่องราวความยากลำบากที่พวกเขาเคยผ่านมา โดยไม่เพียงแค่ชัยชนะในรายการนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นการพิสูจน์ว่าทัพสาลิกาดง สามารถกลับมายืนในจุดสูงสุดได้อีกครั้ง ท่ามกลางความท้าทายที่ผ่านมาหลายทศวรรษ การคว้าแชมป์ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการจบช่วงเวลาที่ยากลำบากของสโมสร แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และการกลับมาสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จที่น่าสนใจสำหรับอนาคต